สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ABAC Hot Deal Live ตลาด Live สดที่แรกที่เดียวของชาว ABAC พบกับสินค้าและบริการที่ Live สดเติบโตสุดฮอตดีลสุดปังกันสดจากที่นี่เลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจมาร่วมไลฟ์กับเรา สามารถลงทะเบียนได้ที่ QR code ที่ขึ้นอยู่ในด้านนี้เลยนะคะ แล้วพบกันที่ ABAC Hot Deal Live ค่ะ บ๊ายบาย
โอเค
ไม่เป็นไรของดีมักจะมาช้าเสมอ
airtime ได้
เออ
เพิ่มโอเคนะ
แต่ของดีเหมือนกันนะคะก็กำลังจะมาแล้วนะคะ
เพราะร้านต่อไปเป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพเหมือนกัน
อือหือ
ที่ว่าเราอยากจะไปเจอแล้วแหละเราไปเปิด
ใช่ค่ะ
ตลาดร้านต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
เปิดค่ะ ยังไม่มาใช่ไหมคะ
มา
อ่ะ
มา
แล้ว
สวัสดี
แล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อโก้ครับ561ครับ
ค่ะ
รบกวน
อาร์ตอิงครับผม
ห้า ค่ะน้องโก้ค่ะ
561ครับ ครับ
โก้ขายอะไรครับ
น้องโก้ร้านอะไรคะ
ผมขายอาหาร ร้านอาหารเพื่อสุขภาพครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยครับ ครับผมก่อนที่ผมจะเริ่มทำร้านนี้ขึ้น
ค่ะ
มามี
มานะครับ
มีอะไรบ้าง
อะไรบ้างมาไล่มาเลย
ผมได้
เอ่ย
ดีกว่า
อ๋อผม
ค่ะ
มาที่
มีอาหารคลีนครับแล้วก็เนยถั่วคลีน ครับก่อนที่ผมจะเริ่มทำร้าน
ค่ะ อืม
แบบนี้ขึ้นมานะครับผมได้ทำโพลสำรวจ
ต่อเลยค่ะ
มีหลายคนครับที่คิดว่าอาหารคลีนหรืออาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยจะราคาสูง และก็มีอีกหลายคนเลยครับที่ว่า เข้าไม่ถึงอาหารเพื่อสุขภาพ เพียงเพราะราคาสูงนี่เองครับ ผม จึงได้ตั้งร้านชื่อว่า COCOACOFFER ขึ้นมาครับ ซึ่งร้านของผมก็คือโกโก้ชื่อของผมเองครับชื่อโก้ครับ Coffer คือหมายความว่า
อืม
strong box หรือว่าเป็นหีบสมบัติครับ ซึ่งแน่นอนว่าในหีบสมบัติเนี่ย
อืม
ย่อมมีแต่ของมีค่าครับเหมือนสุขภาพเราเนี่ยครับพี่
อืม
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าอาจจะเคยได้ยินคำว่าสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเองใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมมีสุขภาพดีๆมาขายแล้วครับให้ทุกคนได้ซื้อในราคาที่ เทียบเท่ากับร้านอาหารตามสั่งเลยครับ
อืม
แล้วมันมีเมนูมากกว่า 20
อ๋อเห
ค่ะ
เมนูให้
รอน่าสนใจ
อืม
เลือกกัน
ค่ะ
มาเรามาดูอาหารโอ้นี่ใช่ไหมอันนี้คือหน้าตา
ใช่ครับผม
ว้
ใช่ไหมฮะ
ก็เหมือน
าวน่าทานมาก
ใช่ครับ
คล้ายๆเขามีเมนูเยอะมากเลยนะคะเอาอืม
ยกตัวอย่างให้พี่ฟังหน่อยครับอันนี้มีเป็นเมนูอะไรบ้างครับพี่เห็นแล้วมันน่ากินมากเหมือน
อย่าง
มีปลาใช่เหมือนปลาช
ชูชีเลยอ่ะ
อย่าง
ูชิ
บนซ้ายเนี่ยครับจะเป็นฉู่ฉี่ปลานิลครับผมและอย่างล่างซ้ายนี่ก็จะเป็น
ค่ะ
กระพงพริกไทยดำครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายเมนูเลยครับอย่างเช่นพวกเมนูไก่อย่างเงี้ยโปรตีนของมันจะอยู่ที่ประมาณ40กรัมครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับในเซเว่นแล้ว20กรัมของอกไก่ในเซเว่นเนี่ยราคา40บาทแต่ของผมมี40กรัมโปรตีน
อืม ค่ะ
ของเมนูไก่ราคา55บาทครับ
อือหือ
โอ้ ถูกกว่ากันครึ่งเกือบครึ่งอ่ะ
ใช่
ครับผม
โอ้ถูก
ข้อมูลแน่นมากนะคะมีการเปรียบเทียบ
ข้อมูลแน่นมาก อ้าวพี่ถามหน่อยแล้วหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับอาหารปกติทั่วๆไปแล้วมันคลีนกว่ายังไงครับน้องโก้
ค่ะ
อันนี้ผมจะไม่ได้ใช้น้ำมันเลยครับแล้วก็ใช้เราจะควบคุมพวกโซเดียมแล้วก็ใช้พวกหญ้าหวานแทนน้ำตาลครับเพื่อที่จะให้มีความหวานอยู่และมีรสชาติที่อร่อยสามารถที่จะกินได้เรื่อยๆหรือกินได้ทุกวันซึ่งผมได้ทำราคาลงมาเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ในตลาดแล้วอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยราคาจะสูงทำให้ทุกคนคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าไม่ถึงเพราะว่าเพียงเพราะราคาสูงแต่เขาหลากหลายคนเลยครับอยากจะกินอาหารเพื่อสุขภาพทุกวันเพราะว่า
อืม ใช่
มันอร่อยด้วยแล้วก็ คุณภาพของอาหารมันดีกว่า อาหารตามสั่งหรือว่าร้านอาหารทั่วไปตรงที่ว่าเป็นพวก
อืม
à la carte อะไรอย่างเงี้ยครับที่ว่าเป็นอาหารตามสั่งทั่วไป
จริงๆเราดูเมนูอย่างนี้ก็ ลองเราไหมอย่างแบบน่าจะแบบ80 บาทนะ
ราคาใช่ไหมใช่มันว่าต้อง80
บางกล่องที่พี่เคยซื้อทานก็มี100กว่าๆนะ
ขึ้น ใช่ค่ะ
อย่างปลาด้านล่างเนี่ยครับก็ประมาณ150
เหรอเราไปดูราคาน้อง
ใช่
ใช่
โก้ดีกว่าน้องโก้มีราคาให้เราดูด้วยไปเราดูหน้าต่อไปสไลด์
ใช่
อือ
อันนี้คือราคาใช่ไหม
ครับผม
หือ
ฮะ
ใช่ครับของผมก็จะมีเมนูให้2เวอร์ชันเลยครับทั้งเวอร์ชันไทยแล้วก็เวอร์ชันอังกฤษนะครับสำหรับต่างชาติหรืออะไรอย่างงี้ต้องการที่จะแบบ พูดไทยได้แต่ว่าอ่านภาษาไทยไม่ได้ก็อาจจะมาดูตรงเมนูที่เป็นภาษาอังกฤษได้
อืม ค่ะซึ่งราคาเริ่มต้นเนี่ยที่เท่าไหร่คะ50
อย่างเมนูแรก ใช่ครับ 55บาทครับ
55
ถ้าเป็นเมนูไก่จะอยู่ที่55บาทครับแล้วก็เป็นปลานิล
อืม ค่ะ
ผมจะขายอยู่ที่ราคา65บาทครับแล้วก็ปลากระพงอยู่ที่75บาทครับ
โอ้โหถูก
เฮ้ยถูกนะ
ถูกมาก
มาก
ตอนแรกพี่นึกว่าเมนูปลาน่าจะแบบ115 120เนาะ
ใช่ เพราะว่านี่ปกติก็ชอบสั่งอาหารมาทานที่บ้านเหมือนกันนะคะ ก็โหของราคาแพงมาก
อ้าว ได้ลูกค้าแล้วเนี่ย
โอ้โห ได้แล้วร้านที่สองแล้วนะ
พิธีกรหญิง
ได้ครับก็
เดี๋ยวอันนี้คือ
ผม ต้องแจ้งนิดนึงครับว่าคือถ้าสมมุติไม่ได้บอกผมว่าจะเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยก็จะเป็นข้าวขาวไปให้นะครับเป็นข้าวสวย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าต้องการไรซ์เบอร์รี่ต้องเพิ่ม5บาทครับ
แต่ก็แจ้งได้เหมือนกัน ค่ะ
อ๋อก็โอเคเ
เพิ่ม 5 บาท
โอเค
ข้าใจ
อืม
เอง
ได้เข้าใจได้
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
อย่าง 55เมนูมีประมาณไหนบ้างครับพอดีน้องลองบอกพี่หน่อยพอดีตัวมันเล็ก
ไม่แพง
เมนูจะมีกะเพราไก่ไก่พริกไทยดำไก่ปาปริก้า แล้วก็ไก่สามรสลาบไก่ข้าวมันไก่คลีนคั่วกลิ้งไก่พะแนงไก่เขียวหวานไก่พะแนงอะไรอย่างเงี้ยคั่วไก่ใบชะพูประมาณนี้ครับ
อืม อืม
โอ้ก็ดีนะเฮ้ยกินได้นะ
และใช่แล้วเมนูเขาก็หลากหลายมากนะคะไม่เบื่อด้วยใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราสั่งอะสามารถสั่งทานได้ทุกวันเลย
ใช่ครับ
เพราะว่ามีทั้งไก่ปลานะคะมีหมูด้วยใช่ไหมคะมีหมูไหมเอ่ย
หมู ไม่มีครับจะมีไก่กับปลาครับแต่ว่าอนาคตเนี่ยผมอาจจะมีแซลมอนเข้ามาซึ่งผมก็ยังยืนยันที่ราคาครับว่าแบบว่า
อ๋อ
ผมจะพยายามทำให้ราคา ต่ำกว่าเจ้าอื่นจะพยายามครับเอาพยายามเอากำไรได้น้อยที่สุดแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้เข้าถึงอาหารสุขภาพครับ
ค่ะ อ๋อ นี่เพราะว่าคุณโก้ออกกำลังกายอยู่แล้วปะคะเลยมาสนใจ อาหาร
ใช่ครับอันนี้จุดก่อนที่จะผมมาทำอาหารสุขภาพหรือคลีนฟู้ดเนี่ยครับ
นี้ ค่ะ
ผมออกกำลังกายแล้วผมก็ทำอาหารกินเองซึ่งทีเนี้ยผมทำตรงเนี้ยเอาให้เพื่อนทานเพื่อนผมดันชอบผมบอกเฮ้ยทำขายดินู่นนี่นั่นผมก็ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าในช่วงโควิดนี่แหละครับที่ต้อง
ค่ะ อืม
ทำขึ้นมา
ต้องคิดแล้วแหละ
เออ
ต้องคิดว่า
ดีดีค่ะ
ตอนแรกผมไม่คิดแล้วนะพี่แต่โควิดผมต้องคิดแล้วแหละทำเถอะ
<laughs>
แล้วมันดีใช่ไหม
ครับก็มีลูกค้าประจำแล้วครับช่วงนี้ก็โอเคครับ
ดีครับดีครับ
ดีค่ะ
แล้วโปรฮอตดีของเราคืออะไรครับวันนี้
อืมค่ะ
อ่าอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นละแวกลาซานหรือแบริ่งตรงเนี้ย350 บาทผมส่งให้ฟรีครับแต่ว่า
อืม
พอระยะทางที่ไกลขึ้นหน่อยผมใช้ Grab ส่งนะครับแต่ว่าใน ABAC Hot Deal นะครับผมให้พิเศษก็คือเมื่อสั่งครบ400บาทเนี่ยผมลดค่าส่งให้40บาทเลยครับ
อื
อ๋อ
มได้เลยค่ะ
สั่งครบ400บาทลดค่าส่งให้40 บาท
40 บาท
ใช่ครับ
ตืด
เยี่ยมเลยค่ะ
แสดงว่าใครที่ ดูเมนูอยู่ตอนนี้นะครับก็คือกดไลค์กดแชร์แคปหน้าจอนะครับสั่งครบ
ค่ะ
400บาทน้องเขาลดให้40บาท
ใช่นะคะแต่
ครับผม
แล้วก็ไป
ที่สำคัญนะคะกดไลค์กดแชร์แคปหน้าจอแล้วต้องส่งไปที่ร้านของคุณโก้นะคะซึ่งจะมีเบอร์โทรติดต่อ
โกโก้คอฟเฟอร์ครับ
ค่ะจะมีเบอร์ติดต่อทางด้านหน้าข้างล่างนะคะ
ใช่
Line ID ของโก้นี่คือเบอร์นี้เลยป่ะครับหรือว่าใช้
แอด ใช้ LINE แอดครับแอดโคโค่คอฟเฟอร์เลยครับ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเป็นไลน์แอด
อ๋อ
@CoCoCoffer เลย
ด้วย
ตามชื่อร้าน
อ๋อโอเค
ครับ
ค่ะตามชื่อร้านเลยนะคะ
ได้ อ่ะครับขอดูรูปอาหารอีกทีครับนี่นะครับ สตาร์ท55 65 75
ถึง 75
ถือว่า
อุ้ย
ใช
ถูกมากเลยนะค
รา
่
รับ
คาสวยราคาสวยราคากำลังดี
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเป็นไรซ์เบอร์รี่ก็คือเพิ่มอีก5บาทก็กลมๆ
แค่ 5 บาทเองครับ
เนาะกลมๆ
อืมเพราะว่ากรรมวิธีในการทำค่อนข้างที่จะต้องใส่ใจมาก
อืม
ใช่
ใช่ครับ
กว่าเดิมเนาะไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆนะคะ
ใช่ใช่ แต่นอกจากข้าวนะเขา
ได้ครับ
อืม
มีมากกว่าข้าวเขามีอันนึงมาให้น้องเขานำเสนอเป็น
ค่ะ
peanut butter มาครับเชิญครับน้องโก้ครับ
นิดนึงครับขอนิดนึงนะครับคือถ้าเป็นข้าวเนี่ยผมรบกวนสั่งก่อนวันหนึ่งครับเพราะว่าผมทำวันต่อวันเลยครับเพื่อจะให้กินแบบร้อน
อ๋อ
ดีค่ะดีค่ะ
อ๋อโอเคข้าวสั่งก่อนล่วงหน้า1วัน
ๆครับ
หนึ่งวัน
ถ้าสั่ง40กล่องก็บอกเขาหน่อยนะเขาจะได้ตั้งแบบ
<laughs> บอกเนิ่นๆก่อน
กรุณา
บอกเขา บอกตอนเที่ยงคืนแมม โก้พี่ขอสัก40กล่องน้องไม่นอนเลยนะ
หิวอยากกินตอนเที่ยงคืน
น้องไม่นอน
สงสารน้องโก้โอเคค่ะเอาไปที่ peanut butter clean กันดีกว่าค่ะ
อ่าครับ
ครับ
ครับผมอย่างอันนี้เนยถั่วคลีนซึ่งอันเนี้ยอาจจะมีหลายๆคนครับที่ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ว่าเนยถั่วหรือว่า ไอสิ่งที่เราผมกำลังนำเสนออยู่เนี่ยมันช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ครับหรือไขมันเลว ในเส้นเลือด ซึ่งในเนยถั่วเนี่ย
เร็วเลย
<laughs> มันมีไขมันดีอยู่ครับซึ่งไขมันดีเนี่ยจะไปช่วยลด ทางไขมันเลวลงแล้วในเนยถั่วของผมเนี่ยที่บอกว่าเป็นเนยถั่วคลีน ผมไม่ใส่น้ำมันเลยครับไม่มีน้ำมันในนั้นเลยครับ แล้วก็ ผมไม่ได้ใช้น้ำตาลนะครับผมใช้น้ำผึ้ง ที่เพื่อให้
โอ
อืม
ความหวาน้แทนตรงนั้น
ก็มีความธรรมชาติ
ซึ่ง
healthy
ใช่ครับ คือรสชาติของผมก็จะเป็นรสชาติทางธรรมชาติเลยครับก็คือ natural flavor เลยครับมี peanut แล้วก็
ค่ะ
honey แล้วก็ salt ครับ ingredient มีเท่านี้ครับ
อ๋ออันนี้คุณโก้บอกว่ามันสามารถช่วยลดไขมันเลวได้ด้วยนะคะ นอกจากจะสุขภาพดีแล้วก็ยังเข้าไปช่วยดูแลร่างกายเราอีกนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็คือในราคาเท่าไหร่คะคุณโก้
ปกติแล้วครับผมขายราคาอยู่ที่60บาท เพราะเฉพาะ ABAC Hot Deal นะครับเหลือ55บาทเลยครับ
ค่ะ อือหือค่ะ
ลดไปเลยนะครับเหลือ55 บาทโอ้โห
ลดเหลือ 55 บาทนะคะ
นี่พี่กำลังไล่นั่งดูคอมีเมนต์อยู่
ม ระยะเวลาไหมคะ
สามารถเก็บได้ประมาณ1ปีครับถ้าไว้ในตู้เย็นครับขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแต่ละบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
เราควรแช่เย็นไหมคะน้องโก้
ควรครับถ้าอยากให้มันเก็บสมมุติแบบคนที่
ควร
เขาทานเนยถั่วแบบว่าวันละช้อนจริงๆแล้วอะประมาณ3เดือนก็น่าจะหมดแล้วสำหรับคนที่เขากินเนยถั่วนะครับแต่ว่า
อ่าค่ะ
shelf life ของมันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ1ปีถ้าใส่ตู้เย็นไว้ครับ
โอเค
แต่อยู่บ้านน้องแมมไม่ถึง1 ปีครับ
<laughs> หมดตั้งแต่วันแรก
เลยจะบอกว่าไม่ถึง1 ปี55 บาท
ค่ะถูกมาก
ถูกมากถูกมาก
นะคะแล้วก็ถามนิดนึงค่ะว่าโปรโมชั่นนี้นะคะถึงมีระยะเวลาของโปรโมชั่นไหมคะหรือว่าคุณโก้ไม่จำกัดระยะเวลาของโปรโมชั่น
เอาเป็น ช่วงวันจันทร์แล้วกันครับจันทร์หน้าจะสิ้นสุดโปรโมชั่นนี้ครับ
อ่ะ โอเคก็มีระยะเวลาพอสมควรนะคะแต่จะให้ดีก็คือสั่งล่วงหน้าไว้ก่อนเนาะ
นะฮะ
ใช่ครับ
จันหน้านะครับ
ค่ะถึงวันจันทร์เท่านั้นนะคะ
ครับ ใครดูไลฟ์อยู่นะครับก็ทักทายนะครับทักทายกันได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะฮะ ควรจะสนับสนุน
ใช่นะคะอย่าลืม
ผมบอกเลยว่า น่าทานมากน้องเขาเป็นคนรักสุขภาพมากจริงใช่นะครับนี่ออกกำลังกายลงวิ่งลงไอรอนแมนลงแข่งมาเนี่ย
อืม ใช่นะคะ
ก็มีครับผมไปวิ่งงานเหมือนกันครับเพิ่งวิ่งก่อนโควิดนี้ไปวิ่งฮาล์ฟมาราธอนมาครับเดี๋ยวว่าตอนแรกจะว่าจะไปวิ่งที่บางแสนเป็นมาราธอนเป็น
ปกติแล้ว
full marathon ครับแต่ว่ามัน
ค่ะ
อ๋อ
โควิดก็เลยไม่ได้ไป
เราไปวิ่งงานจุดพลุตอนตี 3มาใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
แต่ก็ออกกำลังกายก็ฟิตเนสอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ใช่ป่ะ
<chuckles>
อ่า
นะ
ดีดีมากเลยค่ะ
มันเลยมีเรื่องราวว่าเขาเป็นคนรัก
ใช่ครับ
ใช
สุขภาพนี่
่ใช่ค่ะเพราะตอนนี้มันก็กลับมาออกกำลังกายเหมือนกันแล้วก็เนี่ยหาอาหารที่เป็น healthy food อยู่เหมือนกัน
แต่อย่าสั่งเขาดึกนะเขาทำมาต่อวัน
ใช่ใช่
ใช่ครับไม่ใช่โทรไปเที่ยงคืน
ดูปุ๊บแคปสั่งเลย
กลัว เออต้องสั่งก่อนล่วงหน้า1 วันก็จะดีนะคะเออ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
น้องโก้จะได้มี
โอเคงั้นวันนี้น่าจะประมาณนี้เนาะมีอะไรจากทิ้งท้ายให้พวกพี่ไหม
ก็อันนี้นะครับผมจะบอกไว้ก่อนว่า ตอนนี้ ถือกุญแจไว้แล้วครับว่าจะเดินทางไหนสุขภาพดีในราคาที่เทียบเท่ากับอาหารตามสั่ง
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คือ
ค่ะ
พี่จะเลือกเดินไปทางปกติอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่นะครับว่าพี่จะเดินไปทางไหนสุขภาพดีหรือว่าเป็นปกติเหมือนคนทั่วไป
นี่นี
นี่
นี่
่
นี่
โอ
คมจริงๆ
สุดยอดมาก
้สุดยอด
คมคมคมขอให้ขายดีๆครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ก็ได้นะครับครั้งหน้าโอ
มาถูกทางแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เคครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดี
ขอบคุณนะ
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ